สวัสดีนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราจะไปขึ้นเขาสมอแคงนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนี่นะครับ ขึ้นไปได้เลยตอนนี้ ทางก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถนนดีนะครับ รถไม่เยอะครับ เนื่องจากวันนี้ไม่ใช่เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันธรรมดาเป็นวันทำงานนะครับ แล้วก็อีกอย่างช่วงเช้าๆอย่างครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บนเขานี้ก็จะมีที่ให้เรามาทำบุญอยู่ประมาณสามที่นะฮะ วัดเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนี่ครับ แล้วก็มูลนิธิ แล้วก็ข้างบนสุดก็เจดีย์วัดเจดีย์ยอดด้วนนะครับ เราสามารถมาที่นี่ได้สามที่เลยครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยมาก็มาได้นะครับ ตรงนี้สำหรับตรงมูลนิธิมูลนิธินั้นก็จะมีข้าวให้เรากินฟรีด้วยนะครับ อาหารเจครับ ถ้าใครไม่รีบไม่ร้อนก็ไปนั่งทานข้าวได้นะครับ ถนนก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีดีมากด้วยครับ เลี้ยวซ้ายมือเรานี่ก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวองค์ใหญ่นะครับที่นี่ เราก็จะตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปวัดเจดีย์ยอดด้วนนะครับ แล้วก็มีสะพานมีสะพานเดินถ่ายรูปนะครับ เหมือนกับสกายวอล์กนะครับ แต่ว่าเป็นปูนเนาะนี่ครับ เราเลี้ยวขวาเข้ามานี่ไม่มีรถเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดาและก็ตอนเช้าด้วย ปกติถ้าเป็นวันหยุดนี่รถจะจอดเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้ วันนี้เราก็ต้องไปจอดรถอยู่ใกล้ๆกับประตูทางเข้าเลยครับ ไปจอดตรงร่มข้างในเลยครับ วันนี้เรามาเราจะมาทำบุญ โลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพแล้วก็ ทำบุญ ข้าวสาร น้ำมันน้ำตาลแล้วก็ อะไรอีกอย่างจำไม่ได้นะมันเป็นเหมือนกับ อของเกษตร โปรตีนเกษตรเออโปรตีนเกษตร ขอจอดรถกดแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน นี่ครับ จอดรถเสร็จเราก็เดินลงมาครับข้างบนเราสังเกตข้างบนเราก็จะเป็น โคมไฟนะครับที่เรามาทำบุญเนี่ย บริจาคกันนะครับจะทำบุญโคมไฟในช่วงปีใหม่นะครับ พอเราทำปุ๊บก็จะมีแผ่นให้เราเขียนชื่อแล้วก็ติดกับโคม แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะมาแขวนไว้ตรงนี้ครับเป็นที่ประดับนะครับ เป็นหมื่นๆดวงนะครับที่นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทำทุกปีครับ ดูสวยงามครับดูข้างบนครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยพุทธบาทนะครับ ปกติจะมีลอตเตอรี่ขายเต็มนะครับตรงนี้ลอตเตอรี่ แต่วันนี้ช่วงเช้าอยู่ไม่น่ามี เออเพิ่งออกไปเนาะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น น้ำตก เราก็ขึ้นไป พอเข้ามาเพื่อก็จะมีลานกว้างๆให้เรามานั่งพักผ่อนกันสำหรับคนที่ยังไม่รีบไม่ร้อนก็มานั่งพักผ่อน รับลมชมวิวกันครับที่นี่ ขวามือเราก็จะเป็นที่ถ่ายรูปถ่ายวิวถ่ายอะไรนะครับมีจุดเช็คอินด้วยนะครับ ดูข้างบนครับ โคมไฟนะเอามาประดับอย่างสวยงามครับ โน่นนะครับตรงนู้นที่ถ่ายรูปที่เช็คอินครับ ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นสิบสองนักษัตริย์นะครับ สิบสองราศี เดี๋ยวเราขึ้นไปทำบุญข้างบนนั่นครับ พอเราขึ้นมาปุ๊บก็มา หย่อนตู้บริจาคนะครับ แล้วก็เอาธูปเจ้าหน้าที่เขาจะจัดธูปไว้ชุดละเก้าดอกนะครับ นี่ครับเรามาหย่อนตู้เหลืองๆนี่นะครับ แล้วก็ไปจุดนะครับจุดแล้วมาอธิษฐานอยู่ข้างหน้านี่ครับแล้วก็ไปปัก มี ที่ปักถ้าใครไม่รู้ไม่ไม่เคยมาเจ้าหน้าที่ก็จะบอกครับมีประชาสัมพันธ์พูดผ่านโทรโข่งครับ บริเวณ ที่เราจุดธูปเมื่อกี้นะครับ จุดธูปเสร็จผมก็จะไป ทำบุญ โลงศพทำบุญผ้าห่อศพนะครับ ข้างในนี่ครับสองฝั่งเลยครับเราเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยบริการนะครับ เราเข้าไปเขียนชื่อครับ ในใบที่เขาให้เราเขียนชื่อของเราเสร็จแล้วก็มานั่ง มามาอธิษฐานตรงนี้นะครับ จะมีคำอธิษฐานอยู่ตรงนี้ครับตรงหน้านี้ครับ อธิษฐานเสร็จก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำวิธีการว่าเราจะทำยังไงครับ พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วก็มาขอพรจาก ศูนย์รวมองค์เทพอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเรามาขอพรขอโชคขอลาภ ขอเงินขอทองให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับ มีเสียงซิมซีด้วยนะครับ ถ้าใครจะเสี่ยงซิมซีก็เสี่ยงได้ครับ ตรงข้างนี้จะมีรวมองค์เทพนะครับ มีรูปขององค์เทพต่างๆนะครับ ข้างซ้ายมือก็จะเป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโรงโรงเจโรงอาหารนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาข้างบนครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาข้างบนแล้วครับข้างบนนั่นจะเป็น เอ่อ รู้สึกว่า จะเป็นเจ้าพ่อหิ้งเจียเนาะข้างบนนั่น ตรงนี้ก็มังรูปมังกรลายมังกรนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนู้นนะครับ มีทางลาดสำหรับรถเข็นคนพิการด้วยนะครับ คนพิการก็สามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาข้างบน ข้างบนนี่ก็จะเป็นลานกว้างตรงหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่ก็จะเป็นลานกว้างนะครับมีที่นั่ง ให้เรานั่งรับลมชมวิวถ่ายรูปถ่ายอะไรครับ ตรงนี้ นี่ครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ครับ มาขอพรได้นะครับที่นี่ มีระฆังตีด้วยนะครับระฆังอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะนั่งยาวไปนู่นนะครับ ดูทิวเขาดูเทือกเขาดูวิวด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวเทือกเขาทางฝั่งวัดโบสถ์นะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ให้ดูครับ อืมเป็นทุ่งนาด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายฝั่งวังทอง อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามที่กดไลค์กด Subscribe แพนกล้องให้ดูรอบๆครับ ตรงนี้ครับฝั่งนู้นจะเป็นระฆังตีระฆังนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายตรงเทือกเขาวังทองนะครับ นู่นข้างหน้าเรานะครับเป็นเทือกเขาวังทองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง ไปทำบุญข้าวสาร เดี๋ยว ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมีต่ออีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย